อีกอีก โอ๊ย มันหนัก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสำหรับ อี พี นี้ทิพย์กับพามาชมเบิงจ้ะพี่น้องจ้าเบิง จงเห็ดจ้ะ โพดโพจ้ะพี่น้องจ้า ขาสั้นสาบราบพี่น้องเอ้ยเบิง สั้นสาบราบงามงามเพีย เพีย แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น อ้อมต้นไม้ไปพุ่นไปพุ่น มีแต่ดอกงามๆจ้ะพุ่นเหลืองอารามไปพุ่นเลยจ้ะ มาจ้าสำหรับ อี พี นี้มาเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้องจ้า ดงเดียวนาสิเลยล่นตาล่ะพี่น้องเลย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ ใจเย็นๆไอ้ ไอ้อยากออกจากป่าไปอันพักเบรก พักเบรกซ้อมเมื่อยก่อน เฮ็ดหลายๆพี่น้องเมื่อยแล้ว เฮ็ดไอ้นี่เขาบอน มันขึ้นลอยๆมันเลยบ่สกปรก นี่จ้ะ น้องเห็นบ่ เป็นแถวยาวไปฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นทั้งเขาฝุ่นจ้ะ เห็นบ่ ฟังทั้งปีก็มี โอ้ อะ หนักเลยล่ะ ตาเย่ก็ได้ จังหวะที่บ่ค่อยถือพี่น้อง มันหนัก มันยกแต่ละเทือมันใส่กำลังหลายจ้ะ เนี่ย สิเต็มแล้ว เออเบิ่ง โพดโพ เอาแถวนี้บ้าน แถวนี้จ้ะ พี่เริ่มจากตรงนี้ ถ้ามือกับกล้องบ่ประสานงานกันก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางทีอัน จิบก็ ตาลิงแต่ลายกับกล้องกับ มือบ่ไปน้ำกัน บางทีมือก็ไปเร็วกว่ากล้องพี่น้อง ว่าจะบ่เอาก็มีแต่ดอกงามๆ ว่าสิเลือกดอกอะ มันปัดงามไปเบิดนะพี่น้องเนาะดอกใดก็ได้ เพีย อีอีก โอ้ย มันหนัก โอ้ย ซ้อมเมื่อยก่อนจะค้าวพี่น้อง เดี๋ยวก้มต่อ เต็มตาแล้ว เอาบ่เบิดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ให้เขาเป็นเสือปีหน้า บ่ต้องเอาเบิดทักปานนั้นก็ได้ โอ้เขาก็สิใหญ่ขึ้นเป็นเถาเป็นเห็ดเถา บ่ต้องเสียดายดอกเด้อ ให้เขาเป็นเสือปีหน้าจะได้มีเห็ดเก็บอีก บ่หลายโอ้ บ่อึดบ่อยากพี่น้องบักหลายนึง ยอยอ ต่อตรงนี้จ้ะพี่น้อง อ้ายคิดยากสิแบกเฮ็ดออกจังได๋ ยอ มิเกะ <laughs> ว่าอาจจะมิเกะ ฮะ โอ้โห โอ้ผุนอีกทีมหนึ่งพี่น้องเลย โอ้ยจะสิไปเอาจังไดเฮ็ด ล่นตาละพี่น้องเลยสิล่นแล้ว ผุนอีกทีมหนึ่ง ทีมนี่เนี่ย แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เพียเพียเพีย ฮะ เอซิง ปุ่นอีกป้าดเฮ็ดน่ะ ฮะ พี่น้องเบิ่งทีมนี่น้ำไอลัง ป้าทิโท มาเก็บหาเก็บ เก็บอันไอ ด้านหลังอีก Bakom det är sin jättemycket bakom det. Ser du? Eller där, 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 där. Han går där. เนี่ย เอาเอาทีมนี้ก่อน เอาทีละทีมไอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย พี่ เปิด นี่หลืบหินพี่น้องเลย น้ำครับ โอ้ย ป๊าบพี่ อีกอะ คุณด้านเหรอคุณอีกขาเหลือง ซะ ชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบมิเกะ อือ ชุบ ดิมิเกะ สิเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อมาต่อพุ่มนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเบิ้ง โพโถจ้ะ ย่างกายเซ้ยไอ้ลังมือเจ้า โยโย่ โย มาโยโย่อะไรล่ะ มาอะไรล่ะ <laughs> จะจมเนี่ยพอ หนักเห็ดต่างคนต่างไม่อยากถือ <laughs> มันหนักพี่น้อง เห็ด พอมันเริ่มเต็มเริ่มหนักเริ่ม <laughs> เริ่มเกี้ยงกัน เริ่มเถอะเธอเอาเด้อตานั่น <laughs> ฉันเอาตานี้ มันมันหนักอีหลีเด้อพี่น้อง เนี่ยจังเป็นจักโลน่ะนี่ตาใหญ่คัก มาต่อที่นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง เอ้ยเห็ด อันเนี้ย ทั้งมันปูทั้งไอเอาเห็ดดำก่อนนะจ๊ะเนาะ ทั้งมันปูทั้ง ดำจ้ะป่านี้ จ้ะ เอ้ยสมาโปรดมาโปรดอะ พี่น้องป่านี้ ฉันได้ไปอัน ทางใดอยู่ อยู่ดงเดียวนี่ได้อัน เอาไปเก็บกะเกือบสองกล่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทิพย์เอาไปเก็บ เก็บ เก็บดงเดียวพี่น้องเลย ไม่ได้ไปหลายปงหลายป่าเลย มันออกทั่วเมืองละมั้งแม่นมองนี่ หลาย เมืองไม่มีคนมาเก็บ ก็เลยเยอะ ต่อกุ้มนี่จ้ะ พี่น้องจ้ะ พี่ ต่อกลุ่มนี้จ้า เนี่ย ดอกใหญ่ๆขาตันๆ <laughs> เมื่อยบอกอ้ายเอ้ย ถอนหายใจเฮือกเฮือก นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเอาเห็ดมาเก็บไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เห็ดดำเห็ดดำเห็ดเหลืองด้านล่างจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดเหลือง จ้าสำหรับ อี พี นี้ทิพย์ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ จะเข้าไปเก็บอีกเนาะจ้ะเนาะพักเบรกกันแล้วแล้วก็ไปเก็บอีกรอบเนาะจ้ะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วจ้าขอบคุณครับ เอสวีขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ Hej då bye bye.
ขอบคุณที่รับชมครับ